สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คือกิจกรรม Retro Star ใครอยากรู้ว่ากิจกรรม Retro Star จะเป็นยังไงก็รอฟังกันได้เลยนะครับ เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปี เติมผ่าน ไอ ดี Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line at at LUCKIN หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ กิจกรรม Retro Star ก็จะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะ ถ้าดูจากตารางนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับ ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีของแจกด้วยนะครับ ก่อนวันที่ Retro Star จะเข้าเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับ ก็แจกเป็นเพชรแดง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วันที่ ยี่สิบหก ก็จะแจกเป็นเงินนะหนึ่งล้านห้าแสนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะแจกเป็นเพชรแดง สองพัน นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะแจกเป็นมาเชลโนในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็น่าจะมีของแจกนะ อาจจะเป็นนักเตะนะครับหนึ่งตัวอะไรเงี้ย เหมือนกิจกรรมก่อนๆที่เคยมี login ก่อนกิจกรรมจะมาแบบนี้นะ ยกตัวอย่างให้ดูก็อย่างกิจ ที โอ ที เอส นะครับ วันที่กิจกรรมเข้าเนี่ย มันจะมีแจกนักเตะหนึ่งตัวนะ ซึ่งตัวที่แจกก็จะเป็นครอสนะ อาร์ บี โอ อาร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะครับ ตอน ที โอ ที เอส ก็อย่างนี้เลยนะ ก็คือจะมีแจกนะ ส่วนของ Retro Star เนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าจะมีไหมแล้วก็เป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ข้อมูลของกิจกรรม Retro Star ที่ผมจะมาเล่าฟังในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะที่มีหลุดออกมานะครับ ก็มีหลายเรื่องเลยนะที่มีหลุดออกมาไม่ว่าจะเป็น art card ของแจกโลโก้ต่างๆนะครับ การแลกเปลี่ยนแล้วก็ โอ อาร์ สูงสุดของกิจกรรม Retro Star จะเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นวิธีการเล่นกิจกรรมแบบคร่าวๆนะครับ Retro Star คอนเซปต์ของกิจกรรมก็คือย้อนยุคนะครับ หรือถ้าแปลตรงตัวเนี่ยคำว่า Retro Star ก็คือดาวดังย้อนยุคนะครับ ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็มีเหมือนกันนะสำหรับกิจกรรม Retro Star แล้ว art card มันเป็นยังไงนะ ผมให้ดูนะสำหรับซีซั่นที่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปดาวนะสำหรับตัว อาร์ เยอะๆนะครับ อันนี้คือตำนานนะที่มาในซีซั่นที่แล้ว ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกัน โอ อาร์ เยอะๆก็จะเป็นรูปดาวนะ ก็สวยดีนะ art card แต่ผมคิดว่า art card ของซีซั่นนี้เนี่ยสวยกว่านะ art card ของซีซั่นนี้นะครับที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะ ก็จะเป็นรูปตู้เกมนะครับ ใครเกิดทันเนี่ยน่าจะคิดว่าสวยนะ เพราะว่ามันดูเข้ากับคอนเซปต์กิจกรรมด้วยเนาะ อย่างที่ผมบอกคอนเซปต์ของกิจกรรมคืออะไร คือย้อนยุคนะ แล้วตู้เกมแบบเนี้ยสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว มันมีแต่สมัยก่อนนะ แล้วยิ่งเห็นไอ้ภาพตรงกลางเนี่ยที่เป็นสนามฟุตบอลกับนักฟุตบอลแบบแปดบิตเนี่ยทำให้ผมนึกถึงเพย์หนึ่งเลยนะ ซึ่งใครทันเพย์หนึ่งนี่ก็ไม่เด็กแล้วเหมือนกันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันสวยดีนะ มันทำให้เรานึกถึงอะไรเก่าๆนะไม่ใช่อะไรนะครับ เพื่อนๆทุกคนคิดเห็นยังไงกับ art card นี้นะครับ สวยไม่สวยก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ต่อไปก็เรื่อง โอ อาร์ สูงสุดของกิจกรรม Retro Star นะ มีหลายๆคนมาถามผมนะว่า โอ อาร์ สูงสุดของกิจกรรม Retro Star เนี่ยจะไป หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามไหมพี่ ก็ตอบได้เลยนะครับ ตามหลุดมานะก็คือ โอ อาร์ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ยังไม่ไป หนึ่งร้อยสอง หรือ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ถ้าให้ผมเดานะ ไป หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม จริงๆ น่าจะเป็นกิจกรรมหน้านะ Anniversary นะครับ ถ้าให้ผมเดานะ แต่ว่ากิจกรรม Retro Star เนี่ยก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ มากที่สุด แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนหลุดมาด้วยนะครับ โอ อาร์ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดังนั้นการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะ ก็คือเหมือนตอน Hall of Legends เลยนะครับ ก็จะมี เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยไม่รู้จะเปลี่ยนไหมนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีว่าวัตถุดิบจะเปลี่ยนไหม แต่ถ้าให้เดาผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมปะเพราะว่า โอ อาร์ ที่ drop มันก็เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะมีมาสองแพ็คแบบนี้แหละ แพ็คหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวทั่วๆไป เก้าสิบสี่ บวกอะไรประมาณนี้ ส่วนอีกแพ็คหนึ่งก็จะต้องใช้นักเตะในกิจกรรมแรกนะ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะแลกเป็น เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ต่อวันนะครับ แล้วก็มีพวกโลโก้ของกิจกรรมนะหลุดมานะ ก็น่าจะมีแจกนะครับ หรืออาจจะอยู่ใน pass อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่า Star Pass เนี่ยมันก็จะมี Star Pass ใหม่มาด้วยนะ ในวันที่กิจกรรม Retro Star เข้านะครับ ซึ่งใน pass เนี่ยมันจะมีพวกโลโก้อะไรอยู่แล้วนะ แจกเป็นเรื่องปกตินะครับ อันเนี้ยที่เลเวลแรกๆเนี่ยเห็นปะเหมือนตอน Hall of Legends นะครับ ที่เลเวลห้าก็จะมีโลโก้แจกอ่ะรอบนี้ก็มีหลุดมา สองสาม อันนะครับสำหรับโลโก้ อันแรกก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ นี่เลยเป็นเหมือนนักฟุตบอลนะ เตะบอลอยู่แบบ แปด บิตนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ continue three นี่ไม่รู้หมายความว่าไงเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะ ที่มีหลุดออกมาเครดิตศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบขยับได้ด้วยนะ ขยับได้ก็คืออันนี้เลยนะ ที่เป็นนักฟุตบอลแบบ แปด บิตนะครับ ไปนะก็ดูแบบ เรโทรดีอยู่นะ เออ คิดถึงเลยนะ พอเห็นอะไร แปด บิตแบบนี้เรานึกถึงอะไรสมัยก่อนนะครับ เกมสมัยโบราณเนี่ยภาพมันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ แบบขยับได้เครดิตศูนย์หนึ่ง continue สามสองหนึ่ง อะไรนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีวิธีการเล่นกิจกรรมแบบคร่าวๆหลุดมาด้วยนะครับ ก็จะมีหลุดออกมาทั้งหมดสาม chapter นะ chapter ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น main นะครับ หรือบทหลักนั่นเองนะ ก็เหมือนกันทุกกิจกรรมนะ ในบทหลักเนี่ยก็จะมีอยู่เนี่ยเห็นปะเหมือน Dynasty เนี่ย ก็จะมีบทหลักให้เราเล่น Daily Match นะ ก็คือ skill game กับแมตช์นะง่ายๆ เพื่อที่จะเก็บแต้มอะไรบางอย่างนะครับ แล้วแต้มเนี่ยก็จะเก็บไว้ไปแลกของได้นะ ส่วนใน chapter ที่สองเนี่ยก็จะเป็น Arcade Challenge นะครับ Arcade Challenge เนี่ยจะให้เราเลือกมาหนึ่งทีมนะครับ แล้วก็เล่น ให้ชนะนะ ทั้งสี่เลเวลนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะทั้งสี่เลเวลเนี่ย เพื่อที่จะรับโลโก้นะ แล้วก็เก็บโลโก้นี้เนี่ย เอาไว้นะ เพื่อที่จะแลกเป็นของรางวัลใน chapter ที่สามอีกทีหนึ่งนะ chapter ที่สามเนี่ยจะเป็น chapter ที่รวบรวมของรางวัลเอาไว้ให้เราไปแลกของนะ โดยเอาจาก chapter หนึ่งแล้ว chapter สองเนี่ยที่เราเก็บสะสมมาไปแลก chapter ที่สามเนี่ยจะมีของรางวัลให้เรารับทั้งหมดสิบอย่างนะ ถ้าเรารับครบแล้วเนี่ยก็จะได้รับของประจำสัปดาห์เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็รวมๆแล้วก็แจก พอสมควรแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเหมือนกันนะไอ้สิบอย่างที่ว่าเนี่ย เออเดี๋ยวก็ต้องรอดูของจริงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้นะ วิธีการเล่นกิจกรรมนะครับ ข้อมูลที่มีหลุดมาทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรม Retro Star ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ ก่อนที่มันจะมีการ live stream นะ อี พี ที่ สี่สิบสาม เกี่ยวกับกิจกรรม Retro Star ของ อี เอ นะครับ ก็ถ้าอยากรอดูรายละเอียดเต็มๆก็ไปรอดูใน live stream นะเขาจะ live stream ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปวันที่ ยี่สิบแปด ตอนตีสองนะครับ ถ้าใครว่างก็ไปดูกันได้ หรือถ้าใครไม่ว่างเนี่ยก็รอดูผมทำสรุปก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำสรุปให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ live stream ของ อี เอ แน่นอนนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะที่เรายังไม่รู้นะครับ จากหลุดยกตัวอย่างเช่น นักเตะที่จะเข้าอะไรเงี้ย มันไม่มีหลุดมาเลยนะ ตัวที่จะเข้าผมก็เลยไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูใน live stream อะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งหรือทางใน X ที่ อี เอ เขาจะปล่อยออกมานะครับ เออรอดูกันเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแน่นอนนะครับ ถ้ามีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ขอพูดถึงการ re rank หน่อยแล้วกันนะ การ re rank เนี่ยมันจะรีวันอาทิตย์นะสี่ทุ่มนะครับ ก็คือวันนี้เลยนะ ก็ดูเวลาตรงนี้เอาได้เลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนถามผมนะว่าพี่มัน re rank มาแล้วเนี่ยผมสุ่มในร้านค้าตรงนี้ได้เลยไหมแลกเปลี่ยนคู่แข่งใน division เนี่ย ซึ่งก็ตอบได้เลยนะว่าได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะรีตรงนี้พร้อมๆกับการ re rank เลยนะเห็นไหมเวลามันจะเท่ากันเลยนะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สองนะ ใน rank ก็เหมือนเนี้ยนะ ใน rank ตรงนี้ก็จะเวลาเท่ากันเลย ก็คือมันจะรีพร้อมๆกันเลยนะครับ ดังนั้นได้แต้มมาก็สามารถสุ่มได้เลยนะสี่ทุ่มหลังสี่ทุ่มก็สุ่มได้เลยอะตรงนี้ก็เท่านี้เลยนะสำหรับการ re rank ใครยังเล่น rank ไม่ถึงไหนหรือกำลังเก็บอยู่นะ ก็สู้ๆนะครับ ส่วนของผมเนี่ยน่าจะจบแบบนี้แล้วแหละ ก็แชมป์สองโหมดนะครับ แล้วก็ตำนานหนึ่งหนึ่งโหมดนะก็คือ วี เอส เอ นะครับ วี เอส เอ เนี่ยผมกดไปเยอะมากเลยเกือบ สี่ร้อย เกม แล้วก็ยังไม่ไหวว่าไม่ขึ้นสักทีนะหนึ่งล้าน ผมพยายามมาหลายซีซั่นแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ วี เอส เอ นี่แม่งยากจริงนะ แล้วก็หัวร้อนด้วยนะครับ ใครมี trick มีอะไรอย่างนี้ก็บอกผมได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะ หรือจะต้องทำ โอ วี อาร์ ที่ผมก็ร้อยห้านะตอนนี้ เล่นหลังสามก็แล้วอะไรก็แล้วนะ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เออยังไงก็ใครเก็บอะไรอยู่ก็ขอให้ถึงเป้านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังหรือเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย